ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ ในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาที่เราก็เราเองก็มีส่วนร่วมนะคะ ในการดำเนินการ ในเรื่องของภาวะลด หวานมันเค็มนะคะค่ะภายใต้การกำกับได้ได้ยินไหมคะ
ค่ะ ได้ยินชัดเจนค่ะอาจารย์
อ๋อค่ะค่ะ ในส่วนของอย.นะคะเราก็ดูแลผลิตภัณฑ์อาหารนะคะที่มีบรรจุภัณฑ์นะคะดังนั้นการมีบรรจุภัณฑ์จึงจำเป็นที่จะต้องให้ผู้บริโภคเนี่ยค่ะทราบข้อมูลรายละเอียดของผลิตภัณฑ์นะคะว่ามีองค์ประกอบประกอบไปด้วยอะไรบ้างใครเป็นผู้ผลิตหรือมีรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่จะนำข้อมูลนั้นส่งต่อให้ผู้บริโภคได้อย่างไรนะคะฉะนั้นในส่วนของอาหารจึงจำเป็นที่จะต้องมีฉลาก ฉลากอาหารนั้นเป็นส่วนสำคัญในอันดับแรกเลยก็ต้องเป็นพื้นฐานของทางด้านอาหารว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะในส่วนของฉลากพื้นฐานซึ่งเป็นการแสดงข้อมูล เขาเรียกว่าเป็นพื้นฐานผลิตภัณฑ์อาหารนะคะข้อมูลอันจำเป็นที่เราจะทราบได้ว่าผลิตภัณฑ์นั้นมีองค์ประกอบไปด้วยอะไรนั่นก็คือสูตรส่วนประกอบนะคะโดยแสดงอยู่ในส่วนของส่วนประกอบที่สำคัญของผลิตภัณฑ์อาหารนั้นๆซึ่งส่วนนี้เราก็จะทราบได้ว่าผลิตภัณฑ์นี้ประกอบไปด้วยวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหวานน้ำตาลมันไขมันต่างๆนะคะหรือในเรื่องของความเค็มเกลือต่างๆที่มาเป็นองค์ประกอบของตัวผลิตภัณฑ์อาหารนะคะทุกๆชนิดของอาหารจะต้องมีการแสดงฉลากขั้นพื้นฐานแน่นอนนะคะถัดไปค่ะก็เป็นการต่อยอดเป็นเรื่องของความสมัครใจที่ผู้ประกอบการนั้นจะส่งต่อข้อมูลด้านโภชนาการหรือคุณค่าทางสารอาหารของผลิตภัณฑ์อาหารให้กับผู้บริโภคได้เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจเปรียบเทียบกับผลิตภัณฑ์อาหารในทำนองเดียวกันว่าจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อะไรที่มีสารอาหารนั้นเหมาะสมกับสภาวะร่างกายของตนเองนะคะภายใต้กรอบข้อมูลโภชนาการนะคะหรืออาจจะมีการต่อยอดจากกรอบข้อมูลโภชนาการก็คือมีการดึงเอาสารอาหารที่คิดว่าเป็นตัวดีนะคะมาส่งต่อข้อมูลให้ผู้บริโภคได้อ่านในเวลาอันสั้นๆในการตัดสินใจเลือกซื้อเช่นการพูดถึงตัวดีๆของตัวสารอาหารเช่นในเรื่องของมีโปรตีนมีแคลเซียมมีวิตามินต่างๆนะคะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อพูดในส่วนที่ดีของผลิตภัณฑ์แล้วเราก็ทราบดีว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไขมันคอเลสเตอรอลนะคะหรือตัวโซเดียมนะคะถ้ามีปริมาณที่ ส่งผลกระทบต่อสุขภาพเมื่อบอกในตัวดีให้กับผู้บริโภคทราบแล้วนะคะผู้ประกอบการก็จะต้องแสดงในความโดดเด่นของตัวสารอาหารที่ไม่ดีด้วยนะคะ ต่อเนื่องหรือติดกับตัวการกล่าวอ้างสารอาหารที่เป็นตัวดีฉะนั้นค่าสารอาหารต่างๆเหล่านี้จะมาได้อย่างไรนะคะคงจะต้องมีในเรื่องของการพิสูจน์ต้องนำผลิตภัณฑ์ไปส่งตรวจวิเคราะห์เพื่อให้ทราบแน่นอนแน่ชัดว่าผลิตภัณฑ์อาหารนั้นมีสารอาหารเป็นไปอย่างไรเมื่อได้ผลวิเคราะห์นะคะจึงจะนำเอาค่าสารอาหารต่างๆเหล่านั้นมาแสดงบนฉลากภายใต้กรอบ ประกาศกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยเรื่องของฉลากโภชนาการนะคะฉะนั้นข้อมูลทั้งหมดบนฉลากที่ผู้บริโภคเห็นก็จะเป็นข้อเท็จจริงของแต่ละผลิตภัณฑ์นะคะ ไปกว่านั้นค่ะเราก็เป็นเรื่องของภาคบังคับ ก็คือเป็นการต่อยอดจากฉลากโภชนาการที่เป็นความสมัครใจใครอยากทำอยากแสดงก็จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของตัวประกาศนะคะแต่พอมาเป็นฉลาก GDA ไม่ได้บังคับอ่ะโทษค่ะไม่ได้เป็นความสมัครใจแต่เป็นภาคบังคับนะคะโดยดึงเอาข้อมูลอันจำเป็นที่กระทบต่อสุขภาพถ้าหากมีปริมาณที่ไม่เหมาะสมหรือมีปริมาณมากเกินนะคะนั่นก็คือค่าของพลังงานน้ำตาลไขมันและโซเดียมนะคะกำหนดในเรื่องของลักษณะการบริโภคต่อวันนะคะหลักการคือต้องแสดงด้านหน้าบรรจุภัณฑ์นะคะกำหนดรูปแบบและเงื่อนไขเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นฉลาก GDA นะคะซึ่งเป็นรูปแบบการแสดงในแบบแท่งๆในรูปแบบนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการแสดงด้วยค่าของพลังงานน้ำตาลไขมันและโซเดียมต่อทั้งแพ็คทั้งกล่องทั้งกระป๋องนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ผลิตภัณฑ์นั้นมีความใหญ่มากๆนะคะค่าของสารอาหารตรงนี้มันคือทั้งบรรจุภัณฑ์ฉะนั้นปริมาณมันเยอะแน่นอนนะคะมีการแนะนำวิธีการบริโภคที่เหมาะสมนะคะว่าควรจะกินอย่างไรในหนึ่งซองนั้นควรจะแบ่งกินอย่างไรณตำแหน่งที่แสดงไว้ด้านหน้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเห็นฉลาก GDA เราจะต้องเห็นกรอบข้อมูลโภชนาการอันนี้ประกบไปด้วยนะคะแต่จะประกบไว้ณตำแหน่งไหนของบรรจุภัณฑ์ก็ได้ยกเว้น GDA จะต้องอยู่ด้านหน้าเป็นภาคบังคับนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์อาหารทั้งหมดสิบสามกลุ่มอาหารนะคะต่อยอดไปกว่านั้นค่ะเป็นการส่งเสริมนะคะให้ผู้บริโภคได้มีโทษค่ะให้ผู้ประกอบการได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะด้วยการลดหวานมันเค็มนะคะเพื่อ ถ้าหากลดได้เครื่องดื่มก็มุ่งเน้นไปในเรื่องของลดความหวานนะคะกลุ่มกลุ่มเครื่องปรุงรสก็เน้นไปในเรื่องของการลดความเค็มนะคะหรือกลุ่มกึ่งสำเร็จรูปก็เน้นไปในเรื่องของลดความเค็มนะคะ อย่างนี้เป็นต้นก็จะทำให้ถ้าหากลดได้ตามเงื่อนไข ที่ เป็นหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะคะก็จะได้รับการ ตรวจสอบและก็รับรองในเรื่องของสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพนะคะภายใต้ประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่สามเจ็ดสามนะคะและสุดท้ายนะคะสิ่งที่เราคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคก็คือเมื่อได้สารอาหารต่างๆนะคะตามเงื่อนไขก็จะมีในเรื่องของการกล่าวอ้างนะคะซึ่งก็จะเป็นกล่าวอ้างปริมาณกล่าวอ้างอะไรที่นอกเหนือจากการกล่าวอ้างปริมาณหรือการกล่าวอ้างหน้าที่นะคะซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของการกล่าวอ้างหน้าที่อื่นๆหรือการกล่าวอ้างในเรื่องของลดความเสี่ยงของโรคนะคะอันนี้ก็จะต้องมีเงื่อนไขในหลักการของการประเมินนะคะการกล่าวอ้างหน้าที่ก่อนนะคะค่ะ ถัดไปค่ะเรามาดูในรายละเอียดว่าและเมื่อถึง การแสดงข้อมูลคุณค่าทางโภชนาการนะคะที่ภายใต้ประกาศฉบับนี้ค่ะจะเป็นในเรื่องของความสมัครใจหากผู้ประกอบการนั้นอยากจะส่งต่อความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นสารอาหารตัวดีหรือตัวไม่ดีตัวดีก็จะมีอยู่ในปริมาณที่เป็นแหล่งของนะคะหรือมีอยู่ในปริมาณที่สูงตัวไม่ดีอย่างเช่นโซเดียมก็อาจจะเป็นในเรื่องหลักการของการเปรียบเทียบในหลักการของการต่ำหรือในหลักการของการที่บอกว่าปราศจากหรือไม่มีนะคะสามารถดำเนินการได้ภายใต้ข้อกฎหมายของประกาศฉบับนี้นะคะเราก็จะมีเกณฑ์อย่างชัดเจนอยู่ในบัญชีหมายเลขสี่นะคะว่าต้องมีปริมาณอย่างไรมีผลพิสูจน์นะคะถ้าสามารถทำได้ตามเงื่อนไขก็สามารถแสดงได้ตามเงื่อนไขนั้นๆเลยนะคะทีนี้ในประกาศฉบับนี้ค่ะก็ประกอบไปด้วยสี่บัญชีด้วยกันนะคะบัญชีแรกก็จะเป็นในเรื่องของรูปแบบของการแสดงกรอบข้อมูลโภชนาการนะคะซึ่งซึ่งถ้าเป็นแบบเต็มก็จะแสดง
แมนรายงานผล
สารอาหารทั้งหมดสิบห้ารายการนะคะก็จะมีตัวไม่ดีและก็ตัวดีด้วยนะคะแต่ในกรณีที่เมื่อเอาผลิตภัณฑ์ไปตรวจวิเคราะห์แล้วพบว่าในสิบห้ารายการนี้ค่ะมีสารอาหารที่เป็นภาคบังคับนะคะ ตั้งแต่ เป็นศูนย์พบว่าเป็นศูนย์ตั้งแต่แปดรายการขึ้นไปจากสิบห้ารายการแบบเต็มผู้ประกอบการสามารถเลือกแสดงแบบย่อได้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อได้กรอบข้อมูลโภชนาการนะคะเราก็จะมีการกล่าวอ้างในการกล่าวอ้างเราต้องทราบนะคะว่าเราจะไปเทียบเคียงเพื่อหาค่ามาตรฐาน ว่า ทุกๆผลิตภัณฑ์เมื่อมีการกล่าวอ้าง อย.จะจะมีกฎหมายบังคับไว้เลยว่าทุกๆผลิตภัณฑ์นะคะจะต้องกล่าวอ้างโดยเทียบคำนวณกับค่ามาตรฐานนะคะและก็ค่าที่ปริมาณที่ประสงค์จะแสดงบนฉลากให้กับผู้บริโภคได้รับทราบนะคะซึ่งทั้งสองเงื่อนไขค่าอ้างอิงและก็ค่าที่แสดงบนฉลากนะคะจะต้องอยู่ในเงื่อนไขที่จะกล่าวอ้างได้ จึงจะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะอ่ะจึงจะแสดงการกล่าวอ้างตามที่ได้บอกไปข้างต้นนะคะว่าอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าอ่านมมีแคลเซียมสูงนะคะเราก็ต้องมาดูค่ะว่าในกลุ่มนมเนี่ยเขามีข้ออ้างอิงไว้ว่าปริมาณหนึ่งหน่วยบริโภคอ้างอิงเนี่ยค่ะคือ สองร้อยมิลลิลิตร ผู้ประกอบการอาจจะพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะโดยบรรจุภัณฑ์นั้นอาจจะไซส์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยห้าสิบก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยห้าสิบในการกล่าวอ้างจะต้องคิดคำนวณเทียบกับสองร้อยด้วยนะคะถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบก็ต้องได้สองร้อยก็ต้องได้นะคะหรือสองร้อยห้าสิบก็ต้องได้จึงจะพูดว่าผลิตภัณฑ์นมนั้นมีแคลเซียมสูงนะคะได้ตามเกณฑ์จึงจะกล่าวอ้างได้ในขณะเดียวกันค่ะเราก็ได้มีการกำหนดค่าไทย อาร์ ดี ไอ นะคะหรือเป็นค่าของสารอาหารที่แนะนำให้ควรบริโภคประประจำวันสำหรับคนไทยที่อายุตั้งแต่หกปีขึ้นไปหรือที่เราเรียกว่าค่าไทย อาร์ ดี ไอ ไว้ในบัญชีหมายเลขไทย อาร์ ดี ไอ บัญชีหมายเลขสามนะคะโดยเฉพาะในส่วนของพลังงานนะคะเรากำหนดไว้ที่ สองพัน มิลลิกรัม อ่ะโทษค่ะ สองพัน กิโลแคลอรี่นะคะโซเดียมกำหนดไว้ที่ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะก็ได้มีการปรับลดจากเดิมที่เป็น สองพันสี่ร้อย ลงมานะคะ บัญชีสุดท้ายค่ะเมื่อคิดคำนวณเทียบเคียงกับหนึ่งหน่วยบริโภคอ้างอิงแล้วสามารถกล่าวอ้างได้นะคะเราก็จะมาใช้บัญชีหมายเลขสี่ซึ่งเป็นเกณฑ์ในการกล่าวอ้างนะคะการดำเนินการอันนี้สิ่งที่ผู้ประกอบผู้ประกอบการจะต้องจัดทำนะคะและผู้บริโภคจะต้องเห็นบนฉลากนั่นก็คือฉลากโภชนาการนะคะที่มีค่าของสารอาหารต่างๆนั้นสอดคล้องกับผลวิเคราะห์นะคะที่ตรวจพิสูจน์ได้นะคะ ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะเป็นภาคบังคับเมื่อสักครู่เป็นภาคสมัครใจภาคบังคับค่ะเป็นการต่อยอดให้ผู้ประกอบการนั้นต้องแสดงฉลากโภชนาการนะคะภายใต้ประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่สามเก้าสี่เราก็ได้มีการเซอร์เวย์ว่าอาหารใดนะคะที่มีผลกระทบหรือว่าส่งผลมีผู้บริโภคมีการบริโภคกันมากนะคะ ก็เลยมีการต่อยอดให้เป็นภาคบังคับว่าอาหารทั้งหมด สิบสาม กลุ่มอาหารนี้นะคะ อันดับแรกค่ะ กลุ่มขนมขบเคี้ยวนะคะ ที่ก็กลุ่มผู้บริโภคที่เป็นเด็กก็มีการบริโภคกันมากนะคะ ก็ต่อยอดให้เป็นการบังคับให้ต้องจัดทำฉลากโภชนาการ และต้องแสดงค่าพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียมแบบ GDA นะคะ ไว้ด้านหน้าบรรจุภัณฑ์นะคะ หลักการเดียวกันกับการจัดทำฉลากโภชนาการนะคะ ค่าต่างๆเหล่านี้ก็คือได้มาจากการที่จะต้องนำผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ ของผลิตภัณฑ์ที่เราจะ จำหน่ายในตลาดนะคะ ไปส่งตรวจวิเคราะห์ แล้วได้ค่าเป็นอย่างไรก็มาจัดทำใส่ไปในกรอบข้อมูลโภชนาการพร้อมกับการจัดทำฉลาก GDA นะคะ อันนี้เป็นภาคบังคับเลยได้แก่กลุ่มของขนมขบเคี้ยวทั้งหลายแหล่นะคะ ช็อกโกแลต แล้วก็กลุ่มขนมหวานรสช็อกโกแลต ผลิตภัณฑ์ขนมอบทั้งหลายนะคะ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ทั้งสามกลุ่มนี้นะคะ สิ่งที่เราจะเห็นผู้บริโภคจะเห็นก็คือการจัดทำฉลากพื้นฐานนะคะ ที่มีการแสดงรายละเอียดขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชื่อสูตรส่วนประกอบ น้ำหนักสุทธิใครเป็นผู้ผลิตใครเป็นผู้นำเข้า แล้วก็เลข สิบสาม หลักหรือเลขสารบบอาหารนั่นเองนะคะ และ จะเห็นกรอบข้อมูลโภชนาการ อาจจะเป็นรูปแบบของแบบเต็มทั้ง สิบห้า รายการของสารอาหาร หรือแบบย่อของ อ่า แปด หก รายการของสารอาหารนะคะ หกถึงเจ็ดถึงแปด รายการของสารอาหาร อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ และก็ฉลากโภชนาการในรูปแบบของ GDA สุดท้ายนะคะ การแสดงข้อความที่ให้ผู้บริโภคนั้นได้ใส่ใจว่าบริโภคแต่น้อยและออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะคะสำหรับสามกลุ่มนี้ ถัดมาค่ะ อาหารกึ่งสำเร็จรูป ซึ่งก็จะเป็นพวกกลุ่มของอ่า บะหมี่กึ่งนะคะ โจ๊กกึ่งทั้งหลายที่เราก็ทราบว่ากลุ่มพวกนี้ค่ะ ก็จะมีความเค็มนำมาเลยนะคะ อันนี้ก็ถูกบังคับให้ต้องแสดงตามเงื่อนไขของประกาศฉบับนี้เช่นเดียวกัน อาหารมื้อหลักจานเดียวนะคะ ที่ต้องเก็บในตู้เย็นหรือตู้แช่แข็งนะคะ อ่า ตามที่เราจะผู้บริโภคมักจะเห็นความสะดวกนะคะ แล้วก็ไปเลือกซื้อในร้านสะดวกซื้อทั้งหลายนะคะ อ่า กลุ่มนี้เราก็จะเห็นว่า อ่า รสชาติก็จะมีความเค็ม พอสมควรนะคะ เช่นเดียวกัน ในกลุ่มเครื่องดื่มนะคะ ก็ณปัจจุบันก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ มันต่อยอดไปถึงในหลักการของ Healthier LOGO ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้มีการพูดถัดไปนะคะว่าเมื่อถึงณจุดจุดหนึ่งของหลักเกณฑ์เครื่องดื่มที่มีการลดความหวานนะคะก็จะมีการแบ่งเป็นเฟสเฟสนะคะเฟสแรกเราก็เอาที่หกกรัม นะคะหกกรัมของน้ำตาลนะคะถ้าสามารถทำได้ตามเกณฑ์ก็สามารถพัฒนาในเรื่องของการแสดง Healthier LOGO บนฉลากได้นะคะชาปรุงสำเร็จนะคะก็คือมีการนำชานั้นมามีการปรุงแต่งรสชาตินะคะเช่นเดียวกันค่ะกาแฟที่มีการปรุงแต่งรสชาตินะคะนมปรุงแต่งนมเปรี้ยวผลิตภัณฑ์ของนมน้ำนมถั่วเหลืองนะคะซึ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนมีในเรื่องของการปรุงแต่งรสชาตินะคะให้จูงใจให้กับผู้บริโภคโดยเฉพาะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่มเด็กนะคะกลุ่มนมนมทั้งหลาย ไอศกรีมที่อยู่ในลักษณะพร้อมบริโภคนะคะไม่ใช่เป็นกล่องๆแบบที่ร้านเครื่องดื่มเขาไป ขายเป็นสกู๊ปสกู๊ปนะคะแล้วแต่ว่าผู้บริโภคจะเลือกรสชาติอะไรอันอันนั้นไม่ต้องแสดงนะคะเพราะมันเยอะมากเกินนะอันนี้ก็เป็นภาคบังคับนะคะสำหรับการที่ผู้บริโภคจะได้เห็นข้อมูลในเรื่องของ สารอาหารตัวที่กระทบกับ สุขภาพอย่างชัดเจนนะคะในส่วนของค่าพลังงานน้ำตาลไขมันและโซเดียมแล้วก็สามารถบริหารจัดการในว่าเราควรจะกินอย่างไรมันถึงจะเหมาะสมกับภาวะร่างกายของเรานะคะค่ะถัดไปในเรื่องของการต่อยอดว่าเมื่อเป็นเรื่องของภาคบังคับ เรื่องของภาวะน้ำตาลไขมันโซเดียมแล้วนะคะถ้าหากผู้ประกอบการมีการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มีการลดความหวานความมันคำความเค็มนะคะสามารถที่จะนำผลิตภัณฑ์อาหารนั้นมาขอสัญลักษณ์โภชนาการในเรื่องของทางเลือกสุขภาพหรือ Healthier Choice Logo ได้นะคะณปัจจุบันก็เป็นวัตถุประสงค์ในเรื่องของการจัดทำที่จะเป็นเครื่องมือให้กับผู้บริโภคนะคะ ทราบว่าหรือเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจว่า สภาวะร่างกายของตนเองนั้นควรจะเหมาะสมกับการบริโภคผลิตภัณฑ์อาหารที่มีการลดหวานมันเค็มอย่างไรนะคะเป็นทางเลือกในการตัดสินใจการเลือกซื้อนะคะ ภาวะที่เหมาะสมกับร่างกายของตนเองนะคะ โดยเป็นการดำเนินการนะคะขับเคลื่อนตามนโยบายของภาวะลดหวานมันเค็มนะคะรณรงค์ส่งเสริมนะคะดึงผู้ประกอบการเข้ามามีส่วนร่วมนะคะในการพัฒนาให้ผู้บริโภคนั้นได้รับผลิตภัณฑ์นะคะที่มีภาวะ โภชนาการนะคะที่เหมาะสมกับร่างกายนะคะ ก็มีการต่อยอดปรับสูตรรสหวานมันเค็มนะคะถ้าทำได้ถึงเป้าก็สามารถแสดง Healthier LOGO สัญลักษณ์แบบนี้บนฉลากอาหารได้นะคะ โดยภายใต้ประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่สามเจ็ดสามนะคะแล้วก็การผลักดันของคณะกรรมการอาหารแห่งชาติคณะกรรมการเฉพาะเรื่องชุดที่สามนะคะและก็คณะอนุกรรมการก็ได้มีการ พัฒนานะคะส่งเสริมสัญลักษณ์ต่างๆนะคะและณปัจจุบันก็สามารถพัฒนาได้นะคะมีเกณฑ์สำหรับสิบสี่กลุ่มอาหารนะคะโดยมอบหมายนะคะให้หน่วยรับรองหน่วยตรวจสอบแล้วก็ให้การรับรองสัญลักษณ์นั่นก็คือมูลนิธิส่งเสริมโภชนาการสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะเป็นผู้ดำเนินการในการออกสัญลักษณ์นี้รับรองสัญลักษณ์นี้ให้กับผู้ประกอบการนะคะเพื่อนำไปแสดงบนฉลากผลิตภัณฑ์ได้นะคะ โดยกลุ่มอาหารนะคะที่มีการต่อยอดมาเรื่อยๆก็พัฒนามาจากอาหารมื้อหลักจานเดียวนะคะกลุ่มเครื่องดื่มกลุ่มเครื่องปรุงรสนะคะก็ลดความเค็มนะคะกลุ่มผลิตผลิตภัณฑ์นมนะคะก็ลดในเรื่องของรสหวานลดไขมันนะคะอาหารกึ่งสำเร็จรูปลดความเค็มนะคะขนมขบเคี้ยวนะคะก็แล้วแต่เลยว่ามีการพัฒนาสูตรในเรื่องของรสหวานมันเค็มอย่างไรไอศกรีมก็เช่นเดียวกันน้ำมันและไขมันนะคะขนมปังขนมอบขนมอาหารเช้าธัญพืชอาหารว่างทั้งหลายนะคะอาหารอาหารจากปลาและอาหารทะเลนะคะและณปัจจุบันกลุ่มล่าสุดค่ะก็เป็นผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์กลุ่มแฮมทั้งหลายนะคะ ก็จะมีการแบ่งเป็นเฟสเฟสนะคะบางกลุ่มก็ไม่ได้มีการแบ่งเฟสแต่เราก็จะมีการ เชิญผู้ประกอบการนะคะมาพัฒนาร่วมกันอยู่เรื่อยๆนะคะซึ่งอย่างก็ที่ทราบทราบนะคะว่า ด้วยความหวานหรือความมันนะคะความหวานความมันเนี่ยมันในบางครั้งการลดในปริมาณที่มากๆเลยมันก็จะส่งผลต่อ texture ของตัวอาหารนะคะแต่ความเค็มก็ไม่เท่าไหร่นะคะฉะนั้นอันนี้ก็คิดว่าทางผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะในเรื่องของลดความเค็มลงได้นะคะ นะคะเราก็จะเห็นว่ามันจะมีปริมาณเนี่ยค่ะเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะคะณปัจจุบันปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะก็จะเห็นว่าเราเนี่ยสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้นะคะโดยเป็นจำนวนปริมาณเนี่ยก็ สองพั พันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เพิ่มขึ้นมาอยู่เรื่อยๆเลยนะคะค่ะในขณะเดียวกันเราก็ได้มีการสำรวจด้วยนะคะเรามาลองมาดูนะคะว่ากลุ่มเครื่องดื่มเนี่ยเป็นปริมาณที่มากที่สุด นะคะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก ผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์นม สองร้อยยี่สิบ อาหารกึ่งสำเร็จรูปที่มีการลดความเค็มนะคะ สองร้อยสิบเก้า ผลิตภัณฑ์ ไอศกรีมนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ผลิตภัณฑ์ ขนมขบเคี้ยว เก้าสิบสี่ นะคะ แล้วก็จะมีความหลากหลายของอีกอ่าหลายผลิตภัณฑ์ในบรรดา สิบสี่ กลุ่มที่เหลือนะคะ ก็ สองร้อยสิบสอง ผลิตภัณฑ์ ซึ่งก็จะเห็นว่าจะมีผู้ประกอบการที่เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบสาม บริษัทด้วยกันนะคะ อันนี้ก็คือผลสำรวจเมื่อเดือนเมษายนนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็ได้มีการสำรวจผู้บริโภคว่าผู้บริโภคนั้นมีการรับรู้และก็การตัดสินใจเลือกซื้อโดยใช้สัญลักษณ์ Healthier Logo นี้อย่างไรนะคะ จากประชากรอายุทั้งสิบห้า อ่า ตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ ก็ได้ใช้ สัญลักษณ์นี้นะคะ ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ตอบเราว่าเคยพบเห็น ร้อยละ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะคะไม่เคยพบเห็น ร้อยละ สิบเจ็ดจุดสี่ ไม่แน่ใจนะคะ ก็อย่างที่เราคงทราบนะคะว่ามันไม่ได้เป็นภาคบังคับนะคะ ก็ไม่แปลกที่ผู้บริโภคนี้จะพบเห็น ไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะคะ และเป็นการใช้สัญลักษณ์นี้ในการตัดสินใจเลือกซื้ออย่างไรนะคะ ก็จะเห็นว่าปริมาณเยอะทีเดียวนะคะ ที่พบว่าผู้บริโภคใช้ Healthier Logo นะคะ เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจร้อยละ หกสิบสามจุดเก้า นะคะ ร้อยละ สามสิบสองจุดเจ็ด ไม่มีผลในการตัดสินใจเลือกซื้อ แสดงว่า ก็ยังติดกับรสชาตินะคะ ร้อยละ สามจุดสี่ ไม่แน่ใจ ซึ่งจากผลสำรวจเนี้ยก็มันเป็นการตอบโจทย์เนาะว่าผู้บริโภคมีการใช้เครื่องมือนี้ในการตัดสินใจมากขึ้นนะคะก็คิดว่าเครื่องมือ Healthier Logo นี้ เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะคะค่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการนำเสนอของ อย.นะคะ ที่คิดว่าในทิศทางการที่เรามีการพัฒนาต่อยอดเรื่อยๆนะคะ แม้ว่าจะเป็นในภาคของความสมัครใจนะคะ แล้วก็ถ้าภาคสมัครใจแล้วในอนาคตผู้ประกอบการมีส่วนร่วมมากเพิ่มมากขึ้น แล้วเห็นแล้วว่ามันมีประโยชน์นะคะ ก็จะมีในเรื่องของภาคบังคับภายใต้ของประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับที่ สามเก้าสี่ นะคะ ที่บังคับให้จะต้องมีเรื่องของการแสดงสัญลักษณ์โภชนาการแบบ GDA มากขึ้น เพื่อให้ผู้ประกอบการนั้นได้เห็นอย่างรวดเร็ว เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจเลือกซื้อนะคะ แล้วก็ เป็นเครื่องมือที่เป็นเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อยอดในเรื่องของการลดหวานมันเค็มเป็นเรื่องของ Healthier LOGO ที่เป็นภาคสมัครใจนะคะค่ะก็ขอขอบคุณนะคะค่ะ